สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับอยู่กันอีกเช่นเคยนะครับกับผมบีจากร้าน SaleBike Rama สองครับพบกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับผมช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะแดดร้อนฝนตกนะครับยังไงเพื่อนๆทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถปีเก่านิดนึงครับเป็นปี สองพันหก นะครับกับเจ้าตัวนี้เลยครับ Suzuki GSX-R พัน นะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันดีในนามของ K6 นะครับสปอร์ตตัวแรง พันซีซี จากค่าย Suzuki นะครับผมบอกได้เลยว่าเจ้าคันนี้ไม่ธรรมดาครับมาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากๆครับเลขไมล์ของเจ้าตัวนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่พัน กิโลที่สำคัญนะครับตัวนี้ของแต่งเรียกว่าจัดเต็มสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวล้อโช้คหน้าหลังนะครับจัดเต็มมาของแต่งนี่ล้นๆราคามีหลักแสนแน่นอนครับผมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของเจ้าคันนี้เป็นยังไงนะครับผมของแต่งที่ให้มามีอะไรมาบ้างแล้วทำไมเลขไมล์ถึงเพียงแค่ สี่พัน กิโลเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในคลิปเต็มดีกว่าครับผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราชาวเซลไว้ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถพร้อมๆกันครับ เช่นเคยนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูรีวิวตัวรถคันนี้แบบเต็มๆกันนะครับทางร้านนะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคาก่อนเลยครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจเลือกซื้อเจ้าตัว Suzuki GSX-R K หก ของเราคันนี้ได้ง่ายมากขึ้นครับผมราคานะครับสำหรับเจ้าตัว Suzuki GSX-R พัน ปี สองพันหก ของเรานะครับหรือ K หก คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายเบาๆเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับงวดละ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาทครับในส่วนของ สามสิบหก เดือนนะครับงวดละ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษให้นะผมฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ให้ทุกขั้นตอนครับ ฟังราคากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถของเราแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าครับในส่วนของอันดับแรกนะครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจให้ดูเลขไมล์กันนิดนึงครับ เจ้าตัวนี้นะครับเลขไมล์นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่พัน กิโลครับตัวนี้รับประกันว่าไมล์แท้มากๆนะครับตัวนี้เครื่องยนต์จบๆครับระบบไฟติดครบนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันนะครับแล้วให้ลูกค้าทุกท่านตัดสินใจนะครับว่าเลขไมล์แท้หรือไม่แท้รถปี สองพันหก เครื่องยนต์จะนิ่งขนาดไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่งกันบ้างดีกว่าครับผมขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวด้านหน้าตัวนี้ชุดแผงคอบนก่อนเลยที่เห็นเต็มๆแบบนี้นะครับผมอันดับแรกครับจะมาในส่วนของตัวกันสะบัดพร้อมขาจับของ Matris ครับตัวนี้เป็นตัวท็อปตรงรุ่นนะครับตัวนี้ปรับได้นะครับผมแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่ความถนัดของลูกค้าแต่ละคนเลยในส่วนตัวโช้คหน้าครับตัวนี้นะครับแกนไส้ในสปริงนะครับเป็นชุดอัปเกรดของ Matris อีกเช่นกันครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมนิ่มนวลมากๆนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ชอบขี่ลุยทริปนะครับเข้าโค้งบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนมาดูในส่วนตัวด้านหน้ากันบ้างดีกว่าครับขออนุญาตขยับมานิดนึงครับตัวนี้นะครับชิวหน้านะครับตัวนี้เป็นชิวหน้าแต่งสีประหลอดครับตัดกับงาน pure carbon มาหล่อๆตรงรุ่นสำหรับ K หก โดยเฉพาะเลยครับผมในส่วนตัวระบบเบรกนะผมปั๊มบนนะครับตัวนี้เป็นปั๊มบน Brembo นะครับตัวนี้เบอร์สิบเก้านะครับตรงรุ่นสำหรับ K หก โดยเฉพาะครับผมดูด้านล่างกันนิดนึงดีกว่าครับ ในส่วนตัวระบบเบรกนะผมด้านล่างครับตัวนี้เบรกที่ให้มานะครับปั๊มเบรกคู่ด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นของเดิมติดตั้งจากโรงงานครับเป็นของโตอิโกะนะครับผมในส่วนของตัวจานเบรกครับตัวนี้เป็นจานเบรกแต่งแบบ floating นะครับเป็นจานเบรกแบบขยับได้แบบให้ตัวนะครับจะเจอบ่อยนะครับผมในพวกรถซิ่งต่างๆนะครับผมเป็นจานแต่งตรงรุ่นอีกเช่นกันครับในส่วนของอุปกรณ์ safety ของตัวรถนะครับคันนี้ก็ยังคงติดตั้งมาเป็นรูปแบบของกันล้มด้านข้างนะครับตัวนี้ที่เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ป้องกันตัวรถและ fairing ของรถได้ดีมากๆนะครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะครับตัวนี้เป็นกันล้มงาน ซี เอ็น ซี แต่งตรงรุ่นนะครับผมมาดูในส่วนตัวเกียร์โยงกันบ้างดีกว่าครับตัวเกียร์โยงตัวนี้เป็นสีทองนะครับตัดกับลายคาร์บอนนะครับเข้ากับสีล้อสุดๆนะครับผมตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี เช่นกันครับเกียร์เข้าง่ายนะครับคลัตช์เหลือๆครับเต็มๆตัวรถใช้ได้ยาวๆครับถัดจากเกียร์โยงนะครับผมเดี๋ยวเราไล่กลับขึ้นมาด้านบนกันนิดนึงนะครับผมในส่วนตัวถังน้ำมันครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกันรอยถังนะครับเป็นงาน pure carbon นะครับของ ซี ดับเบิลยู Racing ครับตัวนี้ตรงรุ่น K หก อีกเช่นกันครับผมฝาถังน้ำมันแต่งนะครับตัวนี้นะครับเวลาจอดเติมน้ำมันนะครับไม่ต้องใช้กุญแจมาเสียบครับผม นอกจากกันรอยถังน้ำมันนะครับตัวนี้ที่ให้มาเป็นคาร์บอน pure แล้วครับผมเจ้าคันนี้นะครับยังให้ชิ้นงาน pure carbon มาอีกถึงสี่ชิ้นครับผมอันดับแรกจะอยู่ในส่วนตัวบังโคลนด้านหน้าครับตัวนี้เป็นบังโคลนด้านหน้าแต่งนะผมตรงรุ่นสำหรับ K หก โดยเฉพาะครับบางๆใสๆเป็นงาน pure นะผมด้านหลังอีกเช่นกันครับบังโคลนด้านหลังตัวนี้เป็นงาน pure carbon ตรงรุ่น K หก ครับผม อีก สอง ชิ้นนะครับผมที่ขาดไปไม่ได้เลยจะอยู่ในส่วนของตัวชิ้นปิดใต้ถังนะครับผมข้างขาตัวนี้นะครับเป็นงาน pure carbon สองชิ้นซ้ายขวาครับมาหล่อๆเงาตาแตกแน่นอนครับผมในส่วนตูดมดด้านหลังครับตัวนี้ติดตั้งตูดมดเข้ามาให้นะครับผมตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะครับผมเป็นงาน เอ บี เอส นะครับผมเบาะเดิมตัวนี้เรามีแถมให้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเรื่องคนซ้อนโอเคเดี๋ยวเรามาดูของแต่งที่แพงที่สุดของตัวรถคันนี้ดีกว่าที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาและหายากมากๆครับจะอยู่ในส่วนตัวล้อครับผมตัวนี้นะครับล้อหน้าหลังที่ให้มานะครับตัวนี้จะเป็นของ Gale Speed ตรงรุ่น K6 โดยเฉพาะครับราคาไม่ต้องพูดถึงไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมมาดูไฮไลท์ของตัวรถอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ธรรมดาครับจะอยู่ในส่วนตัวโช้คอัพด้านหลังครับตัวนี้นะครับโช้คอัพด้านหลังที่ให้มาครับเป็นของ Maxxis อีกเช่นกันครับตัวนี้เป็นตัวท็อปตรงรุ่นสำหรับ K6 โดยเฉพาะครับตัวรถนะครับโช้คหน้าหลังของ Maxxis ขี่นุ่มนวลมากๆครับคันนี้ผมบอกได้เลยได้ไปถูกใจแน่นอนครับการันตีเครื่องยนต์สดๆครับผมไฮไลท์ของคันนี้อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับขาดไปไม่ได้เลยสำหรับสปอร์ตพันซีซีสี่สูบนะครับเสียงจะโหดได้ไงถ้าเป็นท่อเดิมนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ติดตั้งมาในส่วนตัวท่อครับตัวนี้เป็นท่อแต่งนะครับของโยชิมุระ ยู เอส เอ ตรงรุ่นนะครับตัวนี้เป็นงานคาร์บอนครับท่อเสียงโหดๆเพิ่มแรงมาให้กับตัวรถนะครับเจ้า K6 คันนี้ของเราบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์สดมากๆกล้าการันตีให้เลยนะครับผมเดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลาครับพูดไปเดี๋ยวหาว่าโม้ไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกกันเลยดีกว่าครับว่ารอบเดินเบาของตัวรถจะนิ่งแค่ไหนและเครื่องจะเงียบแค่ไหนนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกพร้อมๆกันครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงท่อนะครับผม รวมถึงการดูรอบเดินเบาของตัวรถนะครับ ว่าเลขไมล์ สี่พัน กิโลเครื่องยนต์จะสดแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์เลย อันนี้จบๆนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดท่อเย็นๆนะครับ ขออนุญาตจับท่อให้ดูนิดนึงนะครับ ท่อเย็นนะครับ เครื่องเย็นครับ ตัวนี้ครับ นิ่งๆนะครับผม โอเค ขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนิดนึงครับ โอเค เดี๋ยววนดูรอบคันกันดีกว่าครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาวนดูรอบคันพร้อมๆกันนะครับตัวรถนะครับสีสันสวยงามนะครับพร้อมใช้สุดๆนะครับเครื่องยนต์จบมากๆครับคันนี้ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับผม ตัวนี้จานหน้าเป็นแบบ floating ให้ตัวนะครับผม ขยับได้นะครับตัวนี้หล่อๆครับผม สีสันสวยงามครับ ชิวหน้าประหลอดนะครับผม ปั๊มเบรกบนตัวนี้นะครับเป็นของ Brembo อิตาลีนะครับมาหล่อๆครับการ์ดเบรกครับ รอบเดินเบาคันนี้นะครับนิ่งมากๆนะครับเดี๋ยวดูรอบรอบนิดนึง สังเกตดูนะครับอันนี้สตาร์ทรถอยู่นะครับ โช้คแต่งครับกันสะบัดแต่งตรงรุ่นครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเงียบๆนะครับผม ท่อแต่งครับโยชิมูระครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องครับ
จบจบครับลั่นๆครับผมถูกใจสาวกคนบ้าแน่นอน ท้ายสั้นแต่งนะครับทะเบียนยัดซุ้มครับตัวนี้ ตัวล้อนะครับของ Gale Speed ครับ หล่อๆครับตรงรุ่นเลย ด้านหลังนะครับเป็นตูดมดแต่งนะครับตัวนี้นะครับ เบาะเดิมมีให้ครับ โซ่เตอร์เหลือใช้ได้ยาวๆครับสวิงอาร์มสวยๆชุดเกียร์โยงแต่งครับงาน ซี ซี ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ สีสันสวยงามสุดสภาพรถพร้อมใช้เอาไปใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับผม บังโคลนหน้าเบียวคาร์บอนตัวนี้มาหล่อๆเช่นกันนะครับ ไฟสูงไฟต่ำตัวนี้ติดครบนะครับ และให้มาครบๆครับเลขไมล์ สี่พัน กิโลแท้ครับกล้าการันตีให้เลย ขออนุญาตเบิ้ลให้ดูรอบการทำงานของเครื่องยนต์อีกนิดนึงนะครับผม แรงสะใจแน่นอนนะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Suzuki GSX-R ปี สองพันหก นะครับ หรือ K หก ของเราคันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนต่างๆ สามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับผม แล้ววันนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ